สวัสดีครับ วันนี้ผมบอส16นะครับ วันนี้ จะไปสนามนะครับ โอ้โห ตัวขี่ของเรานะครับ ยกนิ้วหน่อยครับ ตัวขี่ครับ โอ้โห ไปเจอกันที่สนามนะครับ ก่อนจะถึงสนามนะครับ แวะจอดเติมน้ำมันกัน สักแป๊บหนึ่ง <laughs> เอาเลยครับ เติมเลยครับ เติมเลยครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่สนามเลยนะครับ ครับ ตอนนี้มาถึงสนามแล้วนะครับ กำลังรอ วิบากของเราเดินทางมานะครับ กำลังจะถึงแล้วครับ เสียงมานู่นแล้วครับ นู่นครับ มาแล้วครับ แรงไหมครับ ช่างจ่อครับ ขาไม่ถึงก็อยากขี่นะครับ คนนี้ครับ โอ้โห ยอมใจครับ
ฮอนด้าอิงครับ
ฮอนด้าอิงนะครับ เอาอิงไว้ก่อนครับ พักเครื่องก่อนครับ เราฟรีรันมาไกลครับ วันนี้ก็มาซ้อมกันครับ สนาม แม่ฮ่องสอนครับ ไซเคิลคอร์ส แต่วันนี้ ไม่ใช่วันแข่งนะครับ เป็นแค่เราแค่มาซ้อมกันสนุกสนุกนะครับ โอ้ เป็นสนามที่ ไม่ค่อยมีคนมาขี่นะครับ เป็นสนามเปิดครับ ใครอยากมาขี่ก็มาขี่ได้นะครับ นี่นะครับ สภาพสนามตอนนี้ โอ้โห ผมว่าฝุ่นเยอะแน่นอน ครับ เอาครับ เด็กสักแป๊บ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรกันนะครับ
ตะกอนหินและทรายนะครับ
เจ้าครับ
ไอ้เหี้ย
คุณมาขี่วิบากนะครับ โอ้โห
นี่ต้นหมากแกงครับ
ผมหมักแก๊งก็มานะครับอันนี้ไทยใหญ่นะครับผม
มะยมหิน
นี่นะครับ
ยมหินนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ ไม่รู้
วันนี้มาขี่วิบาก แต่ได้เรียนวิทยาศาสตร์เฉยเลยนะครับผม
นี่นะครับ
ดูนะครับ โอ้โห
สุดยอดครับ
ครับ ไปแต่งตัวได้แล้วครับ รีบไปแต่งตัวครับ
มาข้างบนนี้ครับ
อ้าว มึงยังไม่ไปแต่งตัวอีกเหรอครับ
สุดยอดแล้วครับโอ้โห
ดูครับ มันไปดูอะไรครับ ดูครับ
น้องขวาง
ไปดูครับ
นะครับเนินกวางครับ ด้วงครับผม กวางซ่อน ภาคเหนือนะครับ สุดยอด นี่ครับนมกุจีแดงนะครับ กุจีขี้ควายครับ
นี่นะครับ มาเรียนรู้ธรรมชาติก่อนไปขี่ครับ
นะครับลงแล้วครับ
ลงแล้วครับ
โอ้มดส้มก็เยอะเหมือนกันนะ
รีบไปแต่งตัวได้ครับ นะครับ เริ่มแล้วครับ แต่งตัว นี่ครับรถครับ พร้อมแล้วครับ
ไม่ไปครับ
วันนี้ไม่รู้จะมีเพื่อนมาขี่กับเราไหมครับ ปกติจะมีคนมาขี่ครับ เข็นออกมาเลยครับ ไปหน้าจุดสตาร์ทเลยครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ อ้าวเป็นไรครับ โอ้ลืมเอาโทรศัพท์เก็บนะครับ เกือบแตกแล้วครับลูกพี่ครับ ไปต่อครับ โอ้โห เซียนจริงๆนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ สนามนี้ คือสนาม หัวน้ำแม่สะกึดนะครับ สนามของลุงน้องจรัสฟาร์มนะครับ สนามเปิดนะครับใครอยู่แถวแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็มาขี่กันได้นะครับขี่ได้ตลอด ทั้งปีนะครับ โอเคครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับ เอาสัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์ครับ เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยแล้วครับโอ้นี่แค่2 รอบเองครับ วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ยางลมอ่อนครับ
อ่อนไปแล้วครับ
ยางหลังครับ
เอาไปเติมที่ร้านพี่เขาก็ได้ครับไปครับ ขอไปเติมลมแป๊บนะครับ
หอบครับผม
คนถ่ายก็หอบนะครับไม่ใช่คนขี่หอบอย่างเดียวนะครับ โอ้โห
โลดไปโลดมา
จะไปเติมลมก่อนไหมครับ
มาเติมว่าได้มั้ง
ระวังรั่วนะครับ
พูดอย่างนี้ไปเติมดีกว่า คันหนึ่งอ่ะมันอะไรอยู่แต่มันเหมือน คนหรือว่าลิ้นแข็งด้วยวะ
พักก่อนก็ได้ครับหรือว่าดินแข็งครับ
ไหนครับรอบอีกสัก3 รอบ3 รอบ
โอเคครับ เอาครับ ที่เรากำลังขี่นะครับ คือลายไซเคิลของสนามนี้นะครับ รูปแบบของสนามก็จะประมาณนี้ครับ ทั้งหมด ทั้งลายไซเคิลทั้งลาย moto นะครับมีทั้งสองลาย และมีรวมถึง ลาย enduro นะครับลาย enduro จะอยู่ข้างหน้าและอยู่ข้างๆตรงนี้ครับ ที่เรากำลังขี่คือลายไซเคิลนะครับ แต่รู้สึกว่าลายไซเคิลสนามนี้ก็โหดอยู่นะครับ ครับตัวขี่เราพักแล้วครับ เราเดินไปหาตัวขี่ดีกว่า เอาละครับอันนี้เป็นเจ้าของสนามมาขี่นะครับวันนี้แกมาลองรถ Super Cub บังลมครับ เป็นโครง KX เครื่องโซนิกนะครับ ลุงแกเพิ่งจูนนะครับ ดูจากการขี่ก็รู้นะครับว่าไม่ใช่ลูกเล็กๆนะครับ ลุงน้องจลัดฟาร์มนะครับ ขี่ทีนี่ฝุ่นตลบทั้งสนามครับ ดูนะครับ ครับ ตอนนี้ยังไม่ดุดันนะครับ แกเพิ่งวอร์มนะครับ เพิ่งวอร์มแล้วมาขี่ ครับดูลุงน้องครับ วันนี้ลุงน้องไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ คือแกไม่ได้ใส่ชุดนะครับ แกมาลองรถน่าจะมาลองรถเฉยๆนะครับ ไม่ทราบว่าลูกอะไรเหมือนกันนะครับ ลุงน้อง ลุงน้องจลัดฟาร์มครับ มีไหนครับดูรองเท้าหน่อยครับยังจากไปขี่เสร็จ
นี่ครับ
ยังไม่เสร็จนะครับอันนี้แค่ไม่กี่รอบนะครับรองเท้าก็สังเวยไปเรียบร้อยนะครับ
เบาๆห้ารอบสังเวย
ดูนะครับนี่ครับ อันนี้คือรอยพักเท้าครับพักเท้าที่มันเป็นหนามนะครับดูครับ
สุดยอดเลย
ไม่เหลือนะครับ ตอนนี้เครื่องร้อนแล้วครับ แต่ยังไหวนะครับ แต่คนไม่ค่อยไหวแล้วครับ คนไม่ได้กินข้าวครับ เรามาขี่กันช่วงบ่ายๆนะครับ บรรยากาศสนามเริ่ม ร่มรื่นแล้วครับ